รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ล้านนาธรรมล้านนาไทย สาธุชนใส่ใจ สดับ สาระน่ารู้พร้อมสับ
ขอความสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ที่พอรายการล้านนาธรรมล้านนาไทยทุกท่าน วันนี้อาตมาภาพก็ยังนำรายการล้านนาธรรมล้านนาไทยอยู่กับท่านอาจารย์สาครสุวัฒโน ซึ่งท่านก็เป็นพระนักศึกษาระดับปริญญาเอกที่ไปเรียนหนังสืออยู่ที่เมืองพาราณสีประเทศอินเดีย ในตอนที่แล้วนั้นเราก็อู้จ๋าเกี่ยวกับเรื่องของสถานที่ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของพระพุทธศาสนา นั่นก็ได้แก่สถานที่ที่พระพุทธเจ้าประสูติสวนลุมพินีวัน วันนี้ก็จะนำท่านผู้ชมรายการมาสนทนาธรรมกับท่านอาจารย์สาครสุวัฒโนต่อเกี่ยวกับเรื่องสังเวชนียสถานสี่ตำบล จะไปที่ไหนจะอู้จากันอย่างใดก็เจริญพรท่านผู้ชมรายการได้พอได้กอยกันต่อไปก่อนอื่นนั้นก็จะต้องขอนมัสการท่านอาจารย์สาครก่อนนะครับ
ครับการนมัสการครับท่านพระอาจารย์ เจริญพรญาติโยมที่รับฟัง รับชม รายการลานาธรรมลานาไทย ในวันนี้ ปะกัน อย่างเช่นเคย เพราะว่าตอนที่แล้วก็ได้อู้กันไปเกี่ยวกับสถานที่อันประสูติ
ครับ
ของพระพุทธเจ้า วันนี้ท่านพระอาจารย์เป็นตัวแทนของ ญาติโยม
ครับ
จะได้มาถามมันอย่างเกี่ยวกับดินแดนพุทธภูมิ
ครับ
ซึ่งตัวกับผมนั้นก็ได้ไปศึกษาอยู่ที่ประเทศอินเดีย
อยู่ที่อินเดีย
ครับตอนนี้ก็ไปอยู่ได้สองปีครึ่งละ
อ่า สองปีเกิงเนาะ
ครับผม
ครับท่านอาจารย์ครับผมมีบทกลอนบทหนึ่งที่เปิ้นเขียนเอาไว้
ครับ
ตอนที่ไปจาริกแสวงบุญที่ประเทศอินเดียก็ไปอ่านแล้วก็พิมพ์มา
ครับผม
น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งในบทกลอนนี้เปิ้นก็บอกว่าที่พระสิทธัตถะบำเพ็ญทุกกรกิริยา
ครับ
ที่สุชาดาถวายข้าวมัทุปายาต
ครับ
ที่พระโพธิสัตว์อธิษฐานลอยถาด ที่พระโลกนาถตรัสรู้
ครับ
ที่บรมครูชนะมารที่เจ็ดสถานอันศักดิ์สิทธิ์
ครับ
ที่สถิตพระพุทธเมตตา ที่เนรัญชลาสายน้ำใส
ครับ
ที่ร่วมใจใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ที่บำเพ็ญบารมีด้วยการเจริญภาวนา
ครับ
ที่ไหนท่านอาจารย์
ฟังแล้วนี่ญาติโยมทั้งหลาย เป็นเมืองพุทธคยาครับ
อ๋อพุทธคยา
ครับเป็นหนึ่งในสี่สังเวชนียสถาน
ครับ
เป็นเมืองที่พระพุทธเจ้าของเฮาบรรลุธรรม
อ๋อ
ครับ
ครับเป็นเมืองที่พระพุทธเจ้าบรรลุธรรม
ครับ
ก็หมายความว่าเป็นเมืองที่พระพุทธเจ้าของเฮานั้นได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณใต้ต้นไม้สีมหาโพธิ์
ครับผม
โอ้ครับ
เมืองนี้เป็นเมืองที่น่าสนใจ
ครับ
ที่ท่านพระอาจารย์ได้กล่าวมา ซึ่งถ้าเจ้าพุทธได้ไป
ครับ
เมืองนี้เป็นเมืองที่พระพุทธเจ้าของเฮาเนี่ย ไปอยู่แล้วก็ได้ต่อสู้พญามาร
อื
แล้วก็ได้ศึกษาความเพียร
ม
เส้นทางลองผิดลองถูกอยู่ที่เมืองนี้
ครับ
ที่ท่านพระอาจารย์ได้กล่าวมาว่าเป็นเมืองที่บำเพ็ญทุกขกิริยา
ทุกขทุกขกิริยา
ครับ
ทุกขกิริยานี่ตามที่หูนี่พระพุทธองค์นั้นได้ไปบำเพ็ญที่ดงคสิริ
ครับ
ในดงคสิรินี่ก็เป็นสถานที่ที่มีความสำคัญสถานที่หนึ่ง ก็เป็นดอย
ครับ
ประเดี๋ยวนี้เป็นดอยหัวมดเนาะ
ครับเป็นดอยครับ
เป็นดอยหัวมดดอยหัวโล้นในดอยเนี่ยก็จะมีถ้ำอยู่ถ้ำหนึ่ง
ครับ
ในถ้ำนี่ก็จะมีพระพุทธรูปปางบำเพ็ญทุกขกิริยาอยู่
ครับผม
ณสถานที่แห่งนี้มีความสำคัญอย่างใดท่านอาจารย์แล้วก็มีเรื่องราวที่เป็นพุทธปาฏิหาริย์โดยเต้าที่หูนี่นะครับ
ครับ ครับผมครับ สถานที่นี้เป็นสถานที่บำเพ็ญเพียรในทางสุดโต่งของพระพุทธเจ้า
ครับ
อดข้าวอดน้ำกั้นลมหายใจ
อืม
ฮ้องว่าเอาชีวิตเป็นเดิมพัน
ครับ
ณที่หุบเขาดงคะสลิแห่งนี้
ครับ
โอ้ง่ายๆปออกคณะศรัทธา ฮือมันตายไปข้างหนึ่ง
อื
ครับฮือมันตายไปในข้างหนึ่ง
ม
ญาติโยมที่เคยไปบางคนบางตั้นไปเฉพาะต้นสีมหาโพธิ์
อ๋อ
แต่บ่เคยไปพอไปกอยที่นี่
ครับ
ที่นี้นี่ลักษณะอย่างที่ท่านอาจารย์กล่าวไป
ครับ
ณเบื้องต้น และที่ท่านอาจารย์ว่ามีความสำคัญคือที่แห่งนี้เป็นที่ที่พระพุทธองค์นั้นเดินทางผิด
ครับ
และกลับใจเดินทางถูก
ครับ
ในการเดินทางผิดในที่นี้หมายความว่าเดินทางผิดในการจะเข้าสู่ ความเป็นพระพุทธเจ้าของเปิ้น
อืมครับ
คือการบำเพ็ญทุกขกิริยา
ทรมานร่างกายจนเกินไป
ครับผม
อ่าทรมานแค่กายภายนอกแต่ว่าบ่ได้ดูแลหรือว่ารักษากายภายใน
ครับ ครับผม
ครับ
และสิ่งที่เปลี่ยนในที่นี้ก็คือว่าตอนที่เปิ้นบำเพ็ญอยู่นั้น
ครับ
มีพญาอินทร์ท่านพระอาจารย์
อืม
ญาติโยมทั้งหลาย มาดีดพิณสามสายณที่นี้
อ๋อครับ
ครับณที่นี้ สายหนึ่งนั้น ตึงกันไป
ครับ
ครับดีดบ่เท่าใดก็ปุดก็ขาด
อืม
สายหนึ่งดีดแล้วยานกันไปเสียงบ่ไพเราะ
ครับ ครับ
แต่แหมสายดีดแล้วเสียงมันม่วน
อืม
อันนี้นี่คนมีปัญญานี่เวลาเปิ้น พออย่างเปิ้นฟังอย่างเกิดปัญญา
ครับ ครับ
เกิดทางหลุดพ้น พระพุทธองค์ก็เลยเปลี่ยนสาย
ครับ
เปลี่ยนทางเดิน
อืม
กลับมาฉันภัตตาหาร
ครับ
ในขณะนั้นนี่มีปัญจวัคคีย์ทั้งห้า
ครับ ครับ
อัญญาโกธัญญวัตปะภัททิยมหานามะอัญชชิ
อาซาชิอืมครับ
ห้าตน ห้าองค์ห้าตั้นนี่เปิ้นได้ดูดูแลอยู่ที่หั้น
อ๋อ
ส่งข้าวส่งน้ำ ตกใจพระพุทธเจ้าหันมาฉันภัตตาหาร
อ๋อ
หนีละหมด
นี่ละมด
อ่าหนีละหมดเหลือเปิ้นอยู่ที่หั้นบำเพ็ญเพียรที่หั้น
อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่ญาติโยมทั้งหลายศรัทธานาบุญทุกท่าน เวลาไปอินเดีย ไปกราบไหว้สังเวชต้องไปดู
ไปดูไปพอ
สถานที่พระพุทธเจ้าบำเพ็ญ
ครับ ทุกขกิริยา
จนที่สุดโต่ง ที่หั่นครับท่านอาจารย์
เออครับตีหันเนาะ
ครับ
แล้วก็ในบทกลอนนี้ผมก็ยังอู้ถึงว่าที่สุชาดาถวายมัทุปายาต
ครับผม
เออสุชาดานี่ไผ่อะท่านอาจารย์
สุชาดานี่เป็นหญิง ในเมืองเมืองนั้น
อืม ครับ
ครับที่เปิ้น อธิษฐานเอาไว้ว่า ถ้าเปิ้นได้แต่งงานกับ พ่อจายที่มีฐานะเท่าเทียมกัน
อืมเป็นคนดี
หรือ ครับหรือมีฐานะรวยกว่าตัวเองดี
อืม ครับ
กว่าตัวเอง
อืม ครับ
และอธิษฐานเห็นว่าถ้าได้แต่งงานกับพ่อจายดีอย่างอี้แล้ว
ครับ
ลูกคนแรกขอให้เป็นพ่อจาย
อืม
อ่า นางคนนี้ก็ได้ไปอธิษฐานไว้ อ่าไปบนลูกเทวดาไว้
อื
อ่าที่ใต้ต้นไทร
ม ครับ
ดังนั้นนี่ท่านพระอาจารย์ แม่นางสุชาดานี่เป็นคนที่สำคัญยิ่ง เกี่ยวกับเจ้าชายสิทธัตถะแห่งคนหนึ่ง
อืม ครับ อ๋อ
เป็นคนถวายเข้ามัทุปายาตหลังจาก เจ้าชายสิทธัตถะที่บวชไปแล้วได้ชื่อว่าพระสิน พระสิทธัตถะ ไปบำเพ็ญเพียรละความเพียรแล้ว ลงมานั่งอยู่ใต้ต้นไทร แล้วแม่นางคนนี้ก็ได้เอาเข้าไปถวาย
อืม
ครับเพราะว่าตัวเก่านั้นได้สมปรารถนาที่ไปอธิษฐานไว้
อ๋อ
ว่าอยากได้สามีที่รวย
ครับ
อยากได้ลูกประจาย
ครับ
เพราะว่าคนในสมัยอดีตครั้งพุทธกาลหรือว่าคนในปัจจุบันในประเทศอินเดีย
ครับ
แม่ยิงต้องขอพระจาย
แม่ยิงต้องขอพ่อจาย
ครับแล้วความปรารถนาของแม่ยิงก็คือได้สามีที่ดี
ครับผม
และได้ลูกพระจาย
ครับผม
ได้สมปรารถนาก็เลยทำเข้ามัทุปายาตไปถวาย
อืม
ตั้งใจไปแก้บน
อืมครับ
ให้กับลูกเทวดา
ครับ
ปรากฏว่าไปเข้าใจผิดว่า
พระพุทธเจ้า
อ่าเป็นเทวดา
เป็นเทวดา
ก็เลยปั้นเข้ามัทุปายาตไปถวาย
ครับ โอ้แต่ว่าการถวายเข้ามัทุปายาตของนางสุชาดาเนี่ยเต้าตี้หูเนี่ยพระพุทธเจ้าเปิ่นยกย่องสรรเสริญว่าประเสริฐ
ครับ ครับ ครับ
การบิณฑบาตสองครั้งที่มีผลยิ่งใหญ่มากที่สุดในโลกนี้ที่ทำได้ยาก
ครับ ครับ
ก็คือการถวายเข้าบิณฑบาตตอนที่พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้ก็คือนางสุชาดา
ครับ ใจครับ
เปิ้นฮ้องว่าปฐมเนาะเป็นปฐมเนาะเป็นปฐมแล้วก็แหมคนหนึ่งก็คือการถวายของนายจุนทะ
ครับเป็นปฐมครับ ครับ
ก็คือปัจฉิมบิณฑบาต
ครับ
ตอนที่ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะดับขันธปรินิพพานก็ถือว่าเป็นคนที่มีความสำคัญในประวัติศาสตร์ทางพระพุทธศาสนาถ้าบ่มีนางสุชาดาในวันนั้นก็อาจจะบ่มีพระพุทธเจ้าในวันนี้
ครับผมครับ ใจครับใจ
เพราะว่าเป็นคนที่ไปถวายเข้ามัทุปายาตเป็นอาการถวายเป็นครั้งแรก
ครับ ครับ
แล้วก็ถาดที่นางเอาไปถวายก็ยังเป็นถาดทอง
ใจแล้วครับท่าน
หลังจากที่ถวายแล้วเปิ้นเอาถาดไปที่ไหนท่านอาจารย์
ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายบ้านเฮาเนี่ยถ้าเอาถาดไปถวายใส่กับข้าวไปถวายต้องเอาคืนบ้าน
ครับ อืม
เอาปิกบ้าน
ครับ
แต่นางสุชาดานี่ถวายจึงถาดมันจะถาดธรรมดาถาดทองคำ
อืม
ทองแต่แต่นี่นะอืมเอาใส่เข้ามาทูปประหยัดไปถวาย
ครับ อืม
ดังนั้นพระพุทธองค์ของเฮาเนี่ยก่อนที่เปิ้นจะบรรลุธรรมเปิ้นก็มีการเสี่ยงทายโดยการเอาถาดของนางสุชาดาที่เอาใส่เข้ามาทูปประหยัดมาถวายไปลอยเสี่ยงทายณท่าสุปทะ
อืม อืม
แม่น้ำเนรัญชลา
อ๋อ
ครับ เปิ้นเสียงทายว่าอย่างอีท่านพระอาจารย์
ครับ
ถ้าจะได้เป็นบรรลุธรรมเป็นพระพุทธเจ้า
อืม
เมื่อถาดนี้ลอยทวนกระแสน้ำถ้าบ่ได้บรรลุธรรมก็ให้ถาดนี้ลอยตามน้ำไปเถอะ
ครับ อ๋อ
ครับ เป็นการเสี่ยงทาย
ครับ
และปรากฏว่า ถาดทองคำนั้นได้ลอยทวนกระแสน้ำ
อืม
แล้วก็ไปจม
จมลงไป
ครับจมลงไป
อื
ณแม่น้ำเนรัญชลา
ม ครับ พอจมลงไปปุ๊บก็ไปถูกกับถาดแห่งสามใบเนาะ
ครับผม
เอ่อที่อยู่ใต้แม่น้ำพอเสียงดังกิ้งพญานาคก็ตื่น
ครับ ครับ
อ่าพอพญานาคตื่นขึ้นแล้วก็โอ้ยบรรดาเทวบุตรเทวดาอินทร์พรหมทั้งหลายก็ปากันมาร่ายรำ
ครับ ครับ
อ่าต่อหน้าพระพุทธเจ้าว่าโอ้บัดเดียวเนี่ยจะมีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นแหมแล้วเนอเห็นนะนี่ก็เป็นที่มาของบทกลอนที่เปิ้นบอกว่าที่พระโพธิสัตว์อธิษฐานลอยถาด
ครับ ครับผม
หลังจากนั้นก็มีเหตุการณ์สำคัญณสถานที่แห่งนี้ที่หมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลายบอกควรที่จะละลืมตามบทกลอนที่เปิ้นบอกไว้ว่าที่พระโลกนาถตรัสรู้
ครับ ครับ
ในวันที่เปิ้นจะตรัสรู้ที่ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ซึ่งถือว่าเป็นสถานที่สำคัญอย่างยิ่งเนี่ยเกิดเหตุการณ์อะไรอย่างขึ้น
ในค่ำคืนนั้น
ครับ
ที่พระพุทธเจ้าของเฮานั้น ได้นั่งณ ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ท่านพระอาจารย์
ครับ
ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เป็นสิ่งที่เฮาท่านทั้งหลายถ้าไปศรีสังเวชแล้วนี่ ต้องไปนั่งระลึกนึกถึงการต่อสู้ ของพระพุทธเจ้า ที่ตอนนั้นยังเป็นพระสิทธัตถะอยู่ ได้ไปนั่งณแท่นวัชระอาสน์
ครับ
และก็มีหมู่มารพญามารต่างๆเข้ามาโจมตีมาทำร้ายพระพุทธองค์
อืม ครับ
เพราะว่าพญามารได้สั่งขบวนมารทั้งหลายบอกว่า ฮื้อคัดขวางบ่ฮื้อบรรลุธรรม
อืม
เพราะว่า มนุษย์คนนี้เกิดมาจากโคลนตม เกิดมาจากสิ่งสกปรก
อืม
อย่าฮื้อได้บรรลุธรรม
อืม ครับ
ฮื้อฆ่า